ชอบจริงไม่อยากจะโชว์จริงทำไอ้นี่ไม่ต้องยุ่งไม่ผมผมอยากจะเล่าว่า
บัวลอยเศรษฐี นะฮะ ทีนี้คือมันจะมีตัวลูกลานนะครับห้าสิบปีออกหนึ่งครั้ง
ตัวเกล็ดขนมปังด้านนอกอ่ะมันมีผลทำให้ตัวทอดมันกุ้งอ่ะมัน
เดี๋ยวผมอยากชิมตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้แล้วกันเนาะ
ความชื้นไว้มากเลยขอบคุณมากครับสักคำ
ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบบาท พี่ครับเอาบัวลอยเผือกไข่หวานลูกลานครับพี่
กินไม่ได้ โคตรเกี๊ยวครับ
ครับ
และมา
น่าทานมากครับ ตัวนี้ลูกลานนะครับ น่ากินมากครับ
ผม
แล้วท็อปปิ้ง
ถ้าถ้าไม่อ่ร่อยต้องบอกเลย
ตางๆนะครับเขาเยอะมาก
จะไม่อยากทำงาน
ครับ
พี่โก้จะเก็บโมเมนต์นี้เผื่อเอาไว้คำนี้เผื่อพี่ชายสุดที่รักนะคะ
เนาะ คือบัวลอยไข่หวานแล้วก็ลูกลานนะครับ นี่ครับ
อืมเดี๋ยวจะแคปไปฝาก
หูน่าทานมากนะครับ
ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่พี่โก้นะคะอาต่อยนกน้องแอมคือทุกคนอร่อยมากๆนะคะเจ๊อ้วนข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อืม หอมนะครับ
ร้อยเหรอ
อร่อยหายาก ร้อยเดียว
เฮ้ยมันถูกไหมล่ะ กี่คำละ
ตัวนี้หากินยากมากครับ
อะไรนะคุณรู้ไหมกี่คำละ สี่แล้ว จริงเหรอ ปกติคุณผมจะไม่ได้กินอะไรเยอะนะจะมากก็ครึ่งเดียวอ่ะพอแล้วไหม
อืม
นี่เอาอีกคำนึงทุเรียนจะหมดแล้ว
แล้วลูกไข่
เฮ้ย
อร่อยมากขายแค่ขนมทุเรียนใช่ไหมคะ
อร่อยมากอร่อย
อย่าลืมข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะทุกคน
แล้วแต่คนชอบเต้าส่วนมีเขาเรียกอะไรนะเต่างอย
สดๆนะครับร้อนๆเลยนะครับมีความหวานมีความหอมนะครับแล้วก็ในส่วนของพวก
เต่าเต่างอยเต่าเต่างอยไปกินไข่เต่า
เนื้อท็อปปิ้งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
ของเจ๊อ้วนอ่ะสิ่งที่เขาเจ๋งสุดอต่อยน่าจะเล่าแล้วแหละอร่อยมาก
บัวลอยไข่หวานแล้วก็ลูกลานนะครับ อร่อยมาก มาได้นะครับที่ร้าน
พอแล้ว ที่ก็ส่งจังเลยนะจะตายอยู่แล้วนะแม่สั่งมาแม่สั่งมา
บัวลอยเศรษฐี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทานต่อก่อนนะครับ
สุดยอดข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเจ๊อ้วนเท่านั้นนะคะ
สวัสดีครับ
ถัดมาเลยค่ะ เรามาดูของ